ไปดูหนังในมูบี้เรื่องหนึ่งมาค่ะ ชื่อว่า Shanghai Blues เป็นหนังฮ่องกง แล้วก็เป็นหนังแบบที่ rom-com นิดนึง เรื่องเนี้ยค่ะมันเป็น rom-com ที่ค่อนข้างเน้นตลกเป็นส่วนใหญ่มากกว่าโรแมนติกอีก เราว่าเรื่องนี้สนุกดูเพลิน เพราะว่าตามความเห็นเรานะ คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับชีวิตของหนุ่มสาวสองคนที่ตกหลุมรักกันใต้สะพานในช่วงสงครามที่ญี่ปุ่นเนี่ยมาถล่มจีนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเป็นสิบปีเลย จนมาเจอกันอีกทีนึง แต่ไม่รู้ว่าต่างฝ่ายเนี่ยเป็นใคร แล้วก็มีอีกตัวแปรคือมีผู้หญิงอีกคนที่เป็นเพื่อนของทางฝ่ายหญิงนะคะ เขาก็ดันมาชอบไอ้หนุ่มคนนี้เหมือนกัน แล้วทีนี้ก็ทำให้เรื่องราวความโก๊ะความไม่ make sense ต่างๆ ก็เกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆ แล้วความที่สถานการณ์ที่มันไม่เป็นใจต่างๆ ความที่แบบมันเป็นตลกสถานการณ์อะมันก็ทำให้เราแบบชอบมากแล้วก็ขำกับเรื่องนี้มาก คือเรื่องนี้มันดูทุกอย่างมันดู silly ทุกอย่างเลย มันเป็น comedy สไตล์เก่าที่มีเสน่ห์แปลกๆ แล้วก็เราอยากให้ทุกคนไปลองดูกันค่ะ ส่วนตัวนะเราคิดว่ามันแปลกดีอะที่เขาทำหนัง rom-com comedy จากช่วงสงครามที่ทุกอย่างมันดูไม่เป็นใจ อาหารก็จำกัดเงินดอลลาร์คือสิ่งที่จำเป็นที่สุด แล้วก็มันเป็นช่วงที่ลำบากที่สุด แต่ก็เปลี่ยน mood ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ใครที่เคยดูเรื่องนี้แล้วบ้างลองมาคอมเมนต์กันค่ะว่าคิดเห็นยังไง